มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของประกาศให้รางวัลหลังทองหนักกว่า 40 บาทหาย ถ้าใครนำมาคืนได้ จากกรณีวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมานางไพรินแก้วเพชรได้มาแจ้งความว่าทำทองคำน้ำหนักกว่า 40 บาทหายไประหว่างจะนำทองคำไปส่งที่ร้านทองแห่งหนึ่งย่านเยาวราช โดยเมื่อคืนนี้นายชัยพรจริยธรรม ซึ่งเป็นเจ้าของทองคำมูลค่ากว่า 40 บาทได้มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสน.บางยี่ขัน พร้อมเปิดใจกับทีมข่าวว่าตนประกอบอาชีพขายทองให้กับร้านทองมานานเกือบ 30 ปี ส่วนนางไพรินนั้นตนรู้จักมานานกว่า 10 ปี ซึ่งนางไพรินเป็นลูกจ้างร้านทอง ที่ทำธุรกิจร่วมกันกับตนมา จึงมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันเป็นอย่างดี โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตนได้ไหว้วานให้นางไพรินไปส่งทองให้ที่ร้านค้ามานานหลายปีแล้ว และแต่ละครั้งจะมีน้ำหนักแตกต่างกันไป โดยครั้งที่มากสุดก็มากกว่า 100 บาท ซึ่งครั้งนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร หลังเกิดเหตุตนเองมีโอกาสได้คุยกับนางไพรินแล้ว โดยนางไพรินยืนยันว่าไม่ได้นำทองคำไป ซึ่งตนก็ได้บอกไปว่ามีอะไรก็ให้บอกกันตรงๆ ความจริงก็คือความจริง ซึ่งตนก็ดูจากลักษณะภายนอกไม่พบว่านางไพรินนั้นมีพิรุธอะไรอย่างใด ซึ่งตนสังเกตจากลักษณะภายนอกของนางไพรินนั้น ก็ดูไม่ผิดปกติอย่างใด นอกจากนี้นายชัยพรยังบอกอีกว่า หากใครเจอแล้วนำมาคืนจะมีสินน้ำใจให้ 100,000 บาท แต่ถ้าตำรวจไปตามจับกุมได้ก็ว่ากันไปตามกฎหมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ